เท่ คันนี้เท่ไหมคะ เท่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวโอจะพารีวิวเลยค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็เป็นรุ่นไหนนะคะ ถึงได้เท่ขนาดนี้มาเลย สวัสดีค่ะส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะ Channel one วันนี้นะคะส้มโอก็จะพาทุกๆท่านนะมาชมนี่ค่ะ เจ้ายักษ์อีกคันหนึ่งค่ะ สีดำนะที่ดุมากๆเลย คันนี้คือรุ่น Rannger Sport สี่คูณสองนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกได้ว่า full option นะคะ แต่งเต็มรอบคันเลย เดี๋ยวโอจะพาชมเลยค่ะว่า คันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนทุกคันอยู่แล้วนะคะ จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นกระจังหน้า ford แล้วก็ขีบด้วยสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ นี่โอแถมฟรีให้ไปเลยค่ะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ใส่แล้วดูเท่มากๆ ใครขับนี่ไม่กล้าเข้าใกล้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือตัวกันชนหน้าเหล็กของ hamer นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหล็กแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ แบรนด์เขาก็ดังด้วยนะคะ รูปทรงก็สวยใส่แล้วมันรับกับตัวหน้า Ranger ของเรามากๆเลย ใส่แล้วดูดีมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟที่มีให้ฝั่งละสองดวงนะคะ นั่นก็คือไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟ standby ไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินด้วยเนาะในส่วนของตัวด้านล่างค่ะ อันนี้คือแข้งค่ะลูกค้าจะได้เป็นแข้งเหล็กของ hamer เนี่ยติดมาเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของขาลากจูงตัวนี้นะคะ ก็ติดมาให้เลยนะคะ นี่ลูกค้าสามารถเพิ่มห่วงแดงได้ด้วย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเท่ๆบึกบึนแบบนี้เลย เพราะว่าตัว hamer เนี่ยเขาจะมีรับประกันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีรูเซ็นเซอร์ทุกจุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ารุ่นไหนที่มีเซ็นเซอร์ hamer เขาก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ มีรูเซ็นเซอร์ให้เลย ด้านหน้าใส่ชุดครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะสปอร์ตของเราเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะ ด้านบนค่ะ ติดตั้งสกู๊ปให้ด้วยค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตรูปม้านั่นเองค่ะ สีดำด้านตัดกับสีดำเงาอย่างลงตัวเลย มาพร้อมกับอะคริลิกนะคะ นี่เลยคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ ด้านข้างก็ไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะ มองด้านข้างก็เท่มากๆเลยนะคะ ด้านข้างติดตั้งซุ้มล้อให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ ขนาด หก นิ้วสีดำด้านมาพร้อมกับหมุดหลอกนี่เลย ความสูงนะนี่คือเรายกให้ลูกค้าด้วยนะคะสองนิ้วทั้งหน้าและหลังเลย อัปเกรดไซส์แม็กเป็นขอบ ยี่สิบ เซตนี้นะคะ ใส่ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ มาพร้อมกับยาง เอ็ม ที อีกแล้วค่ะ ยาง เอ็ม ที ยอดฮิตมากๆนะคะ ใส่กับรถคันไหนก็ดูเท่ดูบึกบึนหมดเลย หน้ายาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ บนถนนเรียบเนี่ยคือมีเสียงดัง แต่ว่าถ้าท้องถนนที่ขรุขระเนี่ยอันนี้คือตอบโจทย์นะคะ เพราะว่ามันเป็นยางของเขาเลย ติดตั้งตัวปีกนกของโยงให้ด้วยเพื่อปรับองศาของการกินหน้ายางนั่นเองค่ะ ช่วยในเรื่องนี้เนาะลูกค้าจะเห็นว่าสติกเกอร์นี่คือสวยมากๆ แล้วก็โดดเด่นนะคะ แทบจะไม่มีใครติดตั้งสติกเกอร์แบบนี้เลยนะ เพราะว่าลูกค้าสามารถออกแบบลายสติกเกอร์เองได้ด้วยนะคะอันนี้โอแจ้งไว้ก่อนนะ ออกแบบได้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ได้เองเลย แล้วก็มาติดกับรถของลูกค้าแบบคันนี้เลยค่ะ ตัวเบ้ารองมือโอก็แถมให้ด้วยกันศาสตร์ติดตั้งให้ครบค่ะ ฟิล์มนะคะ เลือกสเปคได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ รอบคันได้หมดเลย มองมุมไหนก็เท่ค่ะ คันนี้นะคะเราใส่เป็น roll bar ของ hamer อีกเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้ง roll bar ของ hamer ทรงปืน มาพร้อมกับตัวไฟเบรกด้านบน ก็เป็น roll bar ทรงยอดฮิตเหมือนกันนะคะ ทรงปืนนั่นเองค่ะ ติดตั้งฝาครอบท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบไฟท้าย แอล อี ดี ให้ด้วย มาพร้อมกับชุดครอบไฟท้ายตัวอะคริลิกก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ติดตั้งให้นั่นก็คือตัวกันชนท้ายของ hamer เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าเลือกใช้มากๆ เพราะว่ามันรับกับตัวรถของเราได้พอดีเลย มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง ก็คือเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังไฟตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติแล้วก็สว่างมากๆเลย เพิ่มแสงสว่างให้ตัวกล้องถอยลูกค้าได้เห็นชัดเจนมาก ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีให้ครบเรียบร้อยแล้ว ตัวห่วงก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะนี่อันนี้เรียกว่ารอบคันนี้โอเจาะให้ดูแล้วนะคะว่าชุดแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อค่ะสปอร์ตนะคะก็สปอร์ตสมชื่อจริงๆค่ะ ภายในนะคะ ได้เบาะหนังมาจากโรงงานเลยเป็นเบาะหนังแท้นะคะสีดำเดินตะเข็บได้สีเทานั่นเองค่ะนี่คือสวยมากๆนะคะและเนียนสุดๆเลย ได้พวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะคะหน่วงตามความเร็วของรถนั่นเองค่ะ ขับไม่เกิน สี่สิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะอ่าพวงมาลัยจะเบามากๆเลยนะคะ นี่เหมาะมากๆนะคะผู้หญิงก็ขับได้นะคะพวงมาลัยไม่หนักเลย แล้วก็ได้ push start ด้วยนะคะ รุ่นสปอร์ตมาพร้อมกับตัวแท่งชาร์จไร้สายนี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีสายระยงระยางให้วุ่นวายเลยเนาะหน้าจอ touch screen สิบ นิ้วค่ะนี่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ปรับได้เลย ทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าแถมให้หรือเปล่าทักหาน้องส้มโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องส้มโอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งรถที่ดุๆโหดๆแบบคันนี้นะคะ แต่งรอบคันเลยแคปรูปสามารถทักหาน้องส้มโอได้นะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ